สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะป้ามาแอ่วสถานที่ที่สำคัญแหมตี้หนึ่งของชุมชนบ้านหนองเงือกนะเจ้า
ก็คือหนองออกรูเจ้า เดี๋ยวเราไปฟังประวัติกันเลยนะเจ้า
หนองออกรู เป๋นหนองน้ำเก่าแก่ของหมู่บ้าน มีน้ำไหลออกมาจากตาน้ำใต้ดินตลอดตึงปี เป็นต้นกำเนิดของน้ำเหมืองกลาง ตี้บรรพบุรุษของจาวยองบ้านหนองเงือกใจ๊ทำนาทำโสน ตั้งแต่ครั้งอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานจากเมืองยอง จากบันทึกเกร็ดประวัติบ้านหนองเงือกและคำบอกเล่าของคนเฒ่าในสมัยนั้น เปิ้นอู้ว่าหนองน้ำแห่งนี้มีเงือกตนหนึ่งขนาดโตเต้าคน รูปร่างคล้ายงู โตใหญ่ มีหงอน มักผุดขึ้นมาและลากเอางัวของจาวบ้านลงไป โดยเหตุนี้จาวบ้านจึงฮ้องจื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านโบกเงือก โบกแปลว่าหนอง ต่อมาได้ฮ้องอย่างเป็นทางการว่าบ้านหนองเงือก และฮ้องหนองน้ำนี้ว่าหนองออกรู หรือหนองออกรู หมายถึงหนองน้ำที่มีน้ำไหลออกมาจากตาน้ำตลอดตึงปีเจ้า ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปตี้วัดหนองเงือก วัดตี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของจาวบ้านหนองเงือกเจ้า เมื่อปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีเปิกใจ ตรงกับ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปีโชต สัมฤทธิศกเด็กชายอุปละ บุตรของนายใจ ขณะนั้นอายุได้สิบเอ็ดขวบ มีความประสงค์จะบรรชาเป็นสามเณร แต่ในขณะนั้นบ้านหนองเงือกยังบ่มีวัด นายใจผู้เป็นป้อจึงเกิดความคิดที่จะสร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้น จึงได้ไปอาราธนานิมนต์ครูบาปารมีเถระ มาเป็นประธานสร้างวัดจนแล้วเสร็จเจ้า ต่อไปเราจะปามารู้จักกับประวัติของประตูคุ้ง ประตูคุ้งหรือประตูโขงคือซุ้มประตูวัด สร้างขึ้นในสมัยครูบาญาณะเป็นเจ้าอาวาส ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นศิลปะมอญ โดยตังบุญปิ้นยอดฉัตร ถัดลงมาประดับโดยลวดลายปูนปั้นอันวิจิตร ลดหลั่นลงมาเป็นจั้นๆได้เจ็ดจั้น มีคุ้งขนาดน้อยสี่ด้าน ต่อมาได้นำพระพุทธรูปปางพยืนประดิษฐานไว้ตึงสี่ทิศเป็นนัยได้ว่า ใครตี้ได้ลอดซุ้มประตูคุ้งจะเกิดความเป็นสิริมงคลเจ้า